รีวิวประเทศไทย ตินามักเอาคลิปหลายๆ คลิป บ่ว่าจะลงยูทูบหรือติ๊กต็อก มักมีพี่น้องคนไทยแบบมาบูลลี่หลาย บ่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทาง เรื่องการศึกษา ฮีตคองประเพณีวัฒนธรรม ภาษาปากเว้า ภาษาเขียน หรืออีหยังต่างๆ ของประเทศลาวเนาะ ของประชาชนลาว คือมักเห็นแฮง แต่ก็บ่ได้ตอบโต้ มื้อนี้มีโอกาสดีเนาะ มาเที่ยวไทย คือบอกเลยว่าเรื่องประทับใจนะ คือประทับใจได้ ถนนหนทางกว้างใหญ่ไพศาล บ้านเมืองแบบเจริญหูเจริญตาแฮง อาหารการกินแซ่บบางฮ้าน แต่บางฮ้านก็คือว่าหั้นแหละ มันก็ต้องมีฮ้านแซ่บแล้วก็ฮ้านบ่แซ่บเนาะ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนทำ แล้วก็ฝีมือ รสชาติแบบลิ้นคนกิน ก็เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์พอสมควร คนไทย พี่น้องคนไทยที่เจอก็ส่วนหลายเว้าจาสุภาพนะ พาเว้านัวหัวม่วน พาเล่นนั่นเล่นนี่โอเค แต่ว่ายังมีจุดหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าเจอแล้วมันบ่ประทับใจปานใด แบบมันมีคนไทยเนาะ มักแบบมาดูถูกประเทศลาว แบบว่าทุกข์ บ่พัฒนา ด้อยพัฒนา 100 ปี 10 ปี ก็คือสิแบบยังอยู่ส่ำนี้ เอาแต๊ๆ เอาแท้ๆ เด้อทุกคน มาเบิ่งตัวจริงแล้วประเทศไทยกับประเทศลาวนะทุกข์คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องคนไทยอย่ามาดูถูกประเทศลาวเด้อว่าทุกข์ ส่ำกับดูถูกประเทศตัวเองว่าทุกข์คือกัน เรื่องหนึ่งก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตช้าคือกันแฮง หลิ้นบ่ได้ มาไทยนั่นแลกเป็นแบบ 150 บาทอยู่ได้เป็นเดือนนะ มา 5 มื้อ แต่แลกเอาแบบอยู่ได้เป็นเดือนเลย สัญญาณแบบโอ้ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย อันเนี้ยโพสต์อยู่ประเทศลาวนะ คลิปนี้ข้อยโพสต์อยู่ประเทศลาวเด้อ พี่น้องคนไทยที่จะมาแบบเว้านู่นนี่นั่นอะ เชิญเว้าได้เต็มที่เลย อันนี้เว้าเต็มปากเต็มคำซาที่แบบประสบการณ์ข้อยไปแถวถนนข้าวสารเด้อ ข้อยพักอยู่แถวนั้นแหละ สัญญาณแบบโอ้โห ทุกข์คือประเทศลาวแฮง ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ได้ก็คือแบบเจริญ
อ่ะ คนไทย
โอเค แบบหมู่เจ้าฟังอีลาวขี้ปึกนี่จบแล้ว หมู่เจ้าแบบคิดว่าจั่งใดเอา หมู่เจ้าคิดว่ามันปึกบ่เอา หนึ่งเด้อ มันบอกว่า จั่งใดล่ะ อินเทอร์เน็ตประเทศไทยช้า อยากสิฝากไปบอกมันแหน่เด้อ อินเทอร์เน็ตประเทศไทยน่ะ มันมีหลายโปร ถ้ามึงอยากได้อินเทอร์เน็ตแรง แบบ 100 กว่าบาทก็มี แบบ 1 กิกะบิต 100 กว่าบาทเล่นได้ทั้งเดือน สามารถแบบแชทได้ เบิ่งยูทูบได้ แบบบ่สะดุดตามปกติน่ะ ก็มี แต่ว่ามึงสมัคร 150 บาทน่ะ มึงสมัครแบบเน็ตลดความเร็ว มึงเข้าใจบ่ อีปึก อีลาวขี้ปึก แล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อ มึงบอกว่าประเทศไทยกับประเทศลาวจนส่ำกัน มึงเอาหัวสมองใดมึงคิด อีหมาแดกแฟบ มันสิจนส่ำกันได้จั่งใด กูเปรียบเทียบให้ง่ายๆ หนึ่ง ประเทศไทย คนไทยเฮ็ดงานล้างห้องน้ำ ได้เงินเดือนเดือนละ เดี๋ยวนี้ก็อาจสิเป็น 10,000 บาท คนลาว คนลาวเฮ็ดงานเดือนหนึ่งได้เงินเดือนจักบาท แปลเป็นเงินไทย 2,000 บาท 3,000 บาท มึงเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งทำไม แรงงานขั้นต่ำน่ะ คนที่เฮ็ดแบบทำงานแบบทั่วไปน่ะ ไผรวยกว่ากัน มึงเอามาเปรียบเทียบเบิ่ง คนหาเงินเดือนได้ 3,000 กับคนหาเงินเดือนได้ 10,000 ไผสิรวยกว่ากันตอนนี้ คิด คิด ใช้สมองคิด ที่เปรียบเทียบให้เบิ่งจั่งซี้เพราะหยัง เพราะข้าวของอยู่ลาว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันราคาบ่แตกต่างกันกับประเทศไทย แล้วคนลาวหาเงินได้เดือนละ 2,000 กับคนไทยหาเงินเดือนได้เดือนละหมื่น แล้วประเทศใดมันสิรวยกว่ากัน แล้วคนประเทศใดมันสิมีเงินหลายกว่ากัน แล้วสอง เปรียบเทียบ สอง เปรียบเทียบ เงินเดือนครูไทยกับเงินเดือนครูลาว เอาแบบขั้นแบบระดับแบบใหญ่ๆ เลยเด้อ เงินเดือนครูประเทศไทยแบบระดับสูงๆ แบบปานกลางใกล้สิเกษียณแล้วนะ ได้เดือนละ 50,000 แต่ว่าเงินเดือนครูลาวได้เดือนเท่าใด สูงสุดก็สิบ่ 3,000 4,000 หนึ่งติ เออ มันแตกต่างกันบ่ แล้วครูไทยกับครูลาว ผู้ใดรวยกว่ากันตอนนี้ ครูไทยได้เงินเดือนเดือนละ 40,000 50,000 ครูลาวได้เงินเดือนเดือนละ 3,000 4,000 ถ้าแบบตำแหน่งแบบน้อยสุดน่ะก็ 2,000 แต่ว่าครูไทยน้อยสุด 15,000 ผู้ใดรวยกว่ากัน เงินเดือนตำรวจไทย เงินเดือนตำรวจไทยได้สตาร์ทที่อยู่ขั้นต่ำประมาณ 10,000 หรือหมื่นอัพ แต่ว่าเงินเดือนตำรวจลาวเท่าใด 2,000 3,000 สูงสุดแบบชั้นใหญ่สุดก็บ่เกินหมื่น เออ แต่ว่าตำรวจไทยชั้นใหญ่สุดจักบาท 60,000 ประมาณ 60,000 50,000 70,000 ได้ เปรียบเทียบเงินเดือนคนทำงานส่ำเนี่ย ก็เบิ่งออกแล้วว่าประเทศใดรวยกว่ากัน มึงอย่าสิขี้ปึก อีปลาดุกชนเขื่อน เดี๋ยวเขามึงสิงอก กูเนี่ยคิดว่ากูปึก กูซั่วคักหลายแล้ว สูเนี่ยยังเว้าอิหยังแบบเข้าใจยาก เออ เปรียบเทียบกันง่ายๆ จั่งซี้ มึงน่าสิเข้าใจได้แล้ว อีลาว อีหมาแดกแฟบ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนไทยเขาบ่เคยบูลลี่ว่าประเทศมึงว่าแบบ โอ๊ย รังเกียจประเทศลาว ถนนพังนู่นนี่นั่น เขาบ่ได้บูลลี่ เขาหวังดี เขาบอกเพื่อให้สูน่ะไปกระตุ้นให้รัฐบาลสูให้พากันเฮ็ดถนนงามๆ ดีๆ เขาบ่ได้บูลลี่ อีห่ามึง อีหมาแดกแฟบ อีปลาดุกชนเขื่อน อีช้างน้ำ แล้ว ประเด็น มันบอกว่าอินเทอร์เน็ตประเทศไทยช้า แต่ว่ามันเสือกไปหาซื้อเน็ตที่แบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ลดความเร็วของสปีดน่ะ มันสิบ่ช้าได้จั่งใด อีห่ามึง ถ้ามึงอยากได้แบบเน็ตแบบ 100 กว่าบาทแบบบ่ลดสปีด เดี๋ยวกูเปรียบเทียบของวันทูคอล เดี๋ยวกูสิเข้าไปหาให้มึงเบิ่ง ว่าของวันทูคอลมันสิจักบาท อินเทอร์เน็ตรายวัน เน็ตไม่ลดสปีด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิให้มันเบิ่ง แล้วให้มันไปหาซื้อเอา เน็ตแบบที่บ่ลดสปีดเนี่ย อินเทอร์เน็ตรายวัน เน็ตไม่ลดสปีด คือบ่มีล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เน็ต 5G เน็ตเต็มสปีด 1 จิก เน็ต 5 จิก เน็ตเต็มสปีด 1 จิก หมดแล้วใช้ความเร็วได้ต่อเนื่อง บ่แม่นอันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เน็ตวันทูคอลไม่ลดสปีด นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โปรอินเทอร์เน็ตล่าสุด เดือนกุมภา ใช้เน็ตได้ไม่จำกัด ความเร็วไม่ตก บ่แม่นอันนี้ เน็ตไม่ลดความเร็ว นี่ กูเห็นแล้ว เอา โอเค เนี่ย กูเห็นแล้ว ให้มึงเบิ่งไว้เด้อ อันนี้เป็นโปรของ AIS ของวันทูคอล คือจั่งถ้ามึงแบบอยากสิได้เน็ตแค่เอาแบบมาไว้ตอบแชท เบิ่งยูทูบเนี่ย มึงสามารถซื้อโปรนี้ได้ อีลาวขี้ปึก มึงสามารถซื้อโปรนี้ได้เด้อ โปรเน็ตวันทูคอล 1 วัน 55 บาท เน็ต ใช้เน็ตได้ไม่จำกัด ที่ความเร็ว 10 กิกะบิตติ เออ 10 กิกะบิต เนี่ย มึงสามารถซื้อโปรนี้ได้ แล้วมึงสามารถเล่นได้หมดมื้อหมดเว็น มึงสามารถเบิ่งยูทูบได้หมดมื้อหมดเว็นแบบเน็ตบ่ช้า แต่ว่าถ้ามึงน่ะไปสมัครเน็ตที่มันลดความเร็วน่ะ ต่อให้มึงซื้อ 400 500 จั่งใดเน็ตมันก็บ่เร็ว เพราะว่ามึงปึก มึงไปซื้อโปรจั่งซั้น ทั้งมึงปึก ทั้งมึงบ่ฮู้ กว่ากูสิว่ามึงปึกเพราะหยัง มึงบ่ไปหาตรวจสอบให้มันดีๆ ก่อน ก่อนมึงสิเว้า เข้าใจบ่ กะแล้วอีกอย่างหนึ่งเด้อ อยากสิฝากบอกซุหมู่อันลาวขี้ ซุหมู่ลาวขี้ปึกๆ น่ะ อยากสิฝากบอกมันไว้ว่า มันมีอันบักคนลาวบักหนึ่งนำน่ะ บักคนลาวบักหนึ่ง ที่มันบอกว่า ที่มันถามว่า คนไทยบอกว่าประเทศเจ้าของรวย เป็นหยังคนไทยบางคนคือได้ออกไปทำงานอยู่ต่างประเทศ คือยังคงแบบได้ออกไปหาทำงานอยู่ต่างประเทศ มึงหยุด มึงฟัง มึงฟังกูนำ บักลาว บักลาวขี้ปึกเนี่ย มึงฟังกูไว้นำเด้อ คนไทยที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ หรือว่าที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ญี่ปุ่น ประเทศอเมริกา เขามีแต่ยกย่องประเทศนั้นว่าประเทศนั้นเจริญกว่าประเทศไทย เขาบ่คือจั่งซุมหมู่มึง เข้าใจบ่ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ก็ยังบ่ยอมรับว่าประเทศเจ้าของบ่ทันได้เจริญสู้ประเทศไทย คนไทยน่ะ เขายอมรับความจริง ว่า โอเค ประเทศเขาบ่ได้เจริญเท่าประเทศพวกเกาหลี ญี่ปุ่น หรือว่าพวกอเมริกา พวกนั้นพวกนี้ เขาก็เลยพากันไปเฮ็ดงานอยู่หม่องที่มันได้เงินดีกว่าประเทศไทย แล้วประเทศที่มันเจริญกว่าประเทศไทย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่คนไทยบางคนเขาบอกว่าประเทศลาวมันบ่เจริญ มันก็เป็นความจริง เพราะว่าประเทศลาวเปรียบเทียบกับไทยแล้วก็คือว่ามันเจริญบ่สู้ประเทศไทย แล้วคนไทยนี่เขาก็ยอมรับ ที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศน่ะ คือว่าประเทศที่เขาไปเฮ็ดมันเจริญกว่าประเทศไทย มันเจริญกว่าประเทศไทยได้อีก เข้าใจบ่ บ่แม่นคนไทยบอกว่าประเทศกูเจริญกว่า บ่แม่นเขาเป็นคือจั่งมึง ซุมหมู่คนลาว บ่แม่นเขาเป็นคือจั่งซุมหมู่มึงที่บอกว่า โอ๊ย ประเทศกูเจริญกว่าประเทศไทย คนไทยไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ญี่ปุ่น เขาบ่เคยเว้าแบบคือจั่งซุมหมู่มึง เขามีแต่ยอมรับตลอดเลยว่า โอ้ มาเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น มันเจริญกว่าประเทศไทยจั่งใด แล้วเขาวิจารณ์ แล้วเขาวิจารณ์ แล้วเขาแบบ เอาแบบวิจารณ์ แล้วเขาเอาแบบมาเว้าให้ทางรัฐบาลไทยได้ปรับปรุง ให้ประเทศไทยได้พัฒนาขึ้นอีก ได้เจริญขึ้นอีก นี่แหละคือสาเหตุว่าเป็นหยังประเทศไทยคือเจริญกว่าประเทศลาว เพราะหยัง เพราะคนไทยเขาฮู้จักยอมรับความจริง คนไทยเขาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เขาก็ฮู้จักยอมรับความจริง เขาก็เอากลับมาเว้าอยู่ในประเทศไทย อุ้ยเนี่ย มึงเห็นบ่ กูไปเกาหลีมานี่ เกาหลีแบบเจริญคักกว่าประเทศไทยอีหลี ก็บ่มีคนไทยคนใดโกรธ มีแต่เขายอมรับ มีแต่เขามาวิจารณ์ภาครัฐบาลประเทศไทยตอนนี้ว่า เออเนี่ย เป็นหยังรัฐบาลคือบ่เฮ็ดให้เจริญคือจั่งประเทศเกาหลีแหน่ คือบ่เฮ็ดให้เจริญคือประเทศอเมริกาแหน่ คือบ่เฮ็ดให้เจริญคือจั่งประเทศญี่ปุ่นแหน่ แล้วรัฐบาลไทยเพิ่นก็รับฟัง แล้วเพิ่นก็เอามาพัฒนาประเทศไทยให้มันเจริญ บ่คือจั่งประเทศสู ซุมหมู่ลาว ขี้ปึก เข้าใจบ่ ประเทศลาวแม่นอิหยัง ขนาดเขาวิจารณ์แล้ว แทนที่สิเอาไปพัฒนา กลับมาคิดว่า โอ๊ย คนไทยมันอิจฉากู กูรวยกว่า ประเทศกูรวยกว่าประเทศไทย มึงเอาสมองส่วนไหนมึงคิด เปรียบเทียบแค่แรงงานขั้นต่ำเนี่ย สูหาเงินได้เดือนละ 2,000 กับประเทศไทยหาเงินได้เดือนละ 10,000 แล้วไผมันสิรวยกว่ากัน เออ คิดส่ำนี่ แล้วเอามาเปรียบเทียบอีก ครูไทยกับครูลาว ครูไทยแบบตำแหน่งน้อยๆ น่ะ 15,000 ครูลาวตำแหน่งน้อยๆ 2,000 หรือว่าบ่ได้จักบาท แล้วก็ครูไทยตำแหน่งใหญ่ปานกลาง อย่างน้อยละ 30,000 อัพ ครูลาวปานกลางเท่าใด ถึง 10,000 บ่ บ่ ตำรวจไทย สตาร์ทขั้นต่ำ 15,000 ตำรวจลาว 1,500 2,000 3,000 ตำแหน่งใหญ่สุดจักบาท หมื่นกว่า 10,000 เอาจั่งซี้ บ่เกิน 20,000 ตำรวจไทย ตำแหน่งใหญ่สุด 60,000 70,000 เปรียบเทียบแค่แรงงานขั้นต่ำ หรือว่าแรงงานในอาชีพข้าราชการใส่กันจั่งซี้ ก็ฮู้แล้วว่าประเทศใดเขารวยกว่ากัน ว่าคนในประเทศใดส่วนหลายเขารวยกว่ากัน แล้วก็คือจั่งคนไทย เขาไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลี เขาบ่เคยมาบอกว่า โอ๊ย ประเทศเกาหลีจนกว่าไทย คนไทยบ่เคยเว้าจ้า คนไทยเขายอมรับตลอดว่าที่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลี เพราะหยัง เพราะว่าประเทศเกาหลีมันพัฒนากว่าประเทศไทย แล้วคนประเทศเกาหลีเขาก็รวยกว่าประเทศไทย เพราะหยัง เพราะค่าแรงขั้นต่ำเขามันสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของคนประเทศไทย อันนี้คนไทยเขาก็ยอมรับว่าคนไทยรวยสู้ประเทศเกาหลีบ่ได้ หรือว่ารวยสู้คนประเทศอเมริกาบ่ได้ เพราะว่าเขาเอาค่าแรงมาเปรียบเทียบกัน สูน่ะ ให้คิดแหน่ สมองสูน่ะ ให้มันมีรอยหยักแหน่ บ่แม่นเพิ่นจูงดังไปกินขี้ไปกินหญ้าทางใดสูก็เชื่อหมด ซุหมู่ลาวขี้ปึก กูเว้าซื่อๆ ซะ ฝากไปถึงนำเด้อ ซุหมู่ลาวขี้ปึกๆ นี่ ฝากแชร์คลิปนี่ไปฮอดหมู่มันนำเด้อ ให้คิดนำแหน่ สมองสูน่ะ บ่แม่นว่าหัวแต่มีสะพานลอย โอ๊ย คนไทยอิจฉาคนลาว ว่าลาวมีสะพานลอย มึงมาเบิ่งสะพานในประเทศไทย ห่าทื่นมึง สะพานในประเทศไทย มึงเลือกเอา มึงสิขึ้นแบบใด บันไดเลื่อนติ ลิฟต์ติ สะพานลอยติดแอร์ติ เลือกใช้เอา เข้าใจบ่ คือจั่งสูหัวแต่มีรถไฟฟ้า สูมีบ่รถไฟฟ้าแบบไปจอดทุกสถานี ไปจอดรับส่งสูอันเนี้ย สูมีบ่ คนไทยเขาก็บ่เคยเอามาเว้าว่า อุ้ย กูมีดีกว่าลาว คนไทย คนนั้น คนไทย กูเป็นคนไทย กูมีรถไฟฟ้าที่สามารถไปจอดส่งกูตามทุกจังหวัดจังหวัดได้ หรือว่าไปจอดทุกอำเภอได้ ประเทศลาวบ่มีประเทศลาวต้องอิจฉากู บ่มีค่ะ บ่มีคนไทยคนใดว่า เพราะว่าเรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องแบบ จั่งใดล่ะ ธรรมดาสำหรับคนไทย แล้วเขาสิไปหาอิจฉาสูเฮ็ดหยัง ซุหมู่ลาวขี้ปึก โอเค พ่อแม่พี่น้อง ข้อยฝากคลิปนี่ไปถึงซุหมู่คนลาวขี้ปึกนำเด้อ ให้มันคิดได้ว่าเป็นหยังคนไทยเขาจึงบอกว่าประเทศลาวจนกว่าประเทศไทย หรือว่าประเทศลาวบ่ทันได้พัฒนา มันก็เป็นแม่นคำที่คนไทยเขาเว้าอีหลีว่า คนลาวจนกว่าคนไทยก็เพราะว่าค่าแรงมันแตกต่างกัน ก็เปรียบเทียบจั่งซี้ มันก็เห็นกันได้ชัดแล้ว ว่าคนประเทศใดสิมีเงินหลายกว่ากัน แบบเปรียบเทียบแบบว่า คนแรงงานแบบทั่วไปนะ รับจ้างทั่วไป แบบทำงานโรงงานอะไรจั่งซี้ เปรียบเทียบกันจั่งซี้ ประเทศไทย คนงานประเทศไทยก็รวยกว่าคนงานประเทศลาวแล้ว ครูประเทศไทยก็รวยกว่าครูประเทศลาวแล้ว ตำรวจประเทศไทยก็รวยกว่าตำรวจประเทศลาวแล้ว เพราะหยัง เพราะเงินเดือนมันแตกต่างกัน หรือว่าสูสิเถียงกูว่า สูหาเงินได้เดือนละ 3,000 หรือว่าสูสิเถียงกูว่า สูคนลาวหาเงินเดือนได้เดือนละ 3,000 แล้วคนไทยหาเงินเดือนได้เดือนละ 10,000 แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน หรือว่าสูสิเถียงกูว่า คนหาเงินเดือนละ 3,000 สิรวยกว่าคนหาเงินเดือนเดือนละ 10,000 สมองค่ะสาว กูคิดว่ากูเนี่ยเป็นคนปึกคนโง่คักแล้ว กูก็ยังเห็นคนปึกคนโง่คือยังสูอีกเนาะ ฝากเรื่องนี้ฝากไปถึงหมู่มันนำเด้อ ซุหมู่ลาวขี้ปึกนี่ฝากกดแชร์ให้ไปถึงหมู่มันนำ โอเค ข้อยไปก่อนล่ะ เว้ามาแล้วก็ปวดสมอง โย่